ฟิลเตอร์เลยนี่ฟิลเตอร์แบบเดิมเก่งได้มไหมนี่คือไอออ,ออนเซลลอนนี่คือทีมนะักกีฬาฮะตนอนนี้เอาไลยอยู่ใช่เขาไลยในวันที่ออกร่างกาย,ายเ,าาเป็นไงบ้างครับยิมถามเราเป็นไงบ้างเสียงรับ เตะฟุตบอลดีกว่าใช่ไหมอยากเตะฟุตบอลเนาะเตะฟุตบอลเนาะเออมันตีวงตีแบตอะไรกันเนี่ยเข้าใจ<า><า>เลยไม่ใช่ทางครับสวัสดีท่านผู้ชมว่ะเราอีกแล้วสวัสดีครับพอยะเียตอนนี้เราทำะระด้ที่อะไรต่อตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นคนเก็บของครับคนของจากแบกกีฬาเป็น เหมือนคนละอย่างกันโอ้โหคนดูสามล้านโอ้โหทำได้อยู่แล้วสามล้านสวัสดีแฟนคลับจีมทุกคนครับใช่ครับอะไรนะครับมาเป็นคนขับก็ไม่ใช่มาเป็นแฟนคลับคนขับรถให้ผมด้วยครับครับได้ครับใช่ฮะบอกเขาว่าเป็นคนขับรถให้ผมด้วยได้ครับมาเป็นเอ๊ะชอบนะจร์เร่เดี๋ยวพาไปทัวร์คนอื่นต่อนะฮะ นี่มาเตียบเจนใหม่ครับนี่เด็กทั้งสองคนครับสองครับเออโอวมัดตะท้ายหน่อยสวัสดีครับเออสวัสดีครับครับแต้องออกกำลังกายครับเพราะแค่ประสบการณ์นะครับที่ตื่นครับ ให้ไาดูเกมทุกคนคนะรับวัดม่วงเหรอนอี่คนม่วงของเรามาดูข้าสนามด้วยพี่จีนสวัสดีครับไม่เจอเลยครับพี่จีน นักแบดทีมชาติพี่จีนเป็นนักแบดแน่ๆรู้เลยทรงแบบนี้ทรงเด็กเรียนเรียนเรียน,ยนปิ้นตีแบดชัว <c oughs> ได้กมก่อนสัวผมตัวนี้วันนี้หมดแรงมาก,มากๆ กิเหนือนะ่อยแล้วใช่วันนี้เหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยแบบเหนื่อยแล้วเหนื่อยแบบเล่นไม่ไหวแล้วเตอร์ไปไหนเตอร์คงนั่งดูนั่งดูหนังอย่างเดียวนอนนั่งนั่ง,น,งนอนนอนเมื่อวานก็กะจะชวนกะจะชวนกินหมูหมูจุ่มเพราะว่าไปกินแถวแถวแบบแถวแถวคอนโดติวเตอร์ก็เลยติวเตอร์เข้าน้ำอยู่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มา โอ้ยพี่ปปาวดีครับอีกห้าดีเดี๋ยวเราน่าจะได้ไปแล้วนะฮะสู้าวเจ้ามุยีจริงเ,เราอาบน้ำก่อนมานะแต่ว่าต้องอาบน้ำอยู่แล้ว นี่ไม่ได้เรียนเกาหลีครับอะไรก็ถึงใช่คิดถึงทุกคนกมากๆครับช่วงนี้ก็เลยมาพบเจอทุกคนบ้างเพราะเห็นหลายคนคิดถึงแล้วก็คิดถึงเพราะเดี๋ยวได้เจอกันอีกทีก็ประมาณประมาณสิบสี่เราได้เจอกันอีกทีกประมาณสิบสี่ก็เลยไม่ค่อยมีงานนะฮะช่วงนี้ก็เลยรอน,นะฮะ ร้อยสิบสี่วันนี้ยิมยิมเล่นแค่ชั่วโมงเดียวเองวันนี้เพราะว่ามาสายวันนี้มีกิจกรรมต้องทำเพราะเป็นพ่อบ้านหมดแล้ว,นะวน,นี่เหนื่อยมาก าก,กีฬวันที่สี่ชมแฟนนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ14สฮะสามารถไปพบเจอไนดะ้สำหรับใครที่ไปวันที่14อยู่แล้วนะ,ะก็อย่าลืมทักทายกันได้นะครับวันที่14นะครับใครที่อยู่ในระแวกหรือว่าไปดูเมนของตัวเองก็สามารถแวะทักทายกันสักนิดหนึ่งได้นะครับวันที่14นะครับไมยืมงข่าวมาก อีกสี okay. ouais. leave, uh ่นาทีนะทุกคนเล่นกับใครบ้างเล่นกับเฟิร์สเฟิร์สควจริงมากันเยอะมากมาเยอะแต่ว่าทุกคนเริ่มกลับแล้วแบบเด็กใหม่หกคนที่เมื่อกี้เข้าทัวร์มก็มามาหมดเลยฮะมาหมดเลยพี่อยากดูพิจาริการแล้วไม่ยิาก็อยากเล่นแล้วไม่อยากจะให้วันเดย์ที่เฉียบอยากสาดน้ำไม่อยู่ในที่สี่ห้า ระวังเจอระวังมีขงขาวิตีด้วยนะโปรไฟล์ใหม่น่ารักสู้ๆน่ารักไหมลืมกันแล้วมัง้งไม่ได้เจอกันนาะนหลายคนน่าจะลืมกันแล้วแหละคือโอ้โหไม่ได้แล้วฟิลเตอร์จริงหาฟิลเตอร์อยู่แต่ว่ามันมันไม่ได แล้น้องไม้จะโผลมาเมื่อไหร่บ้างครับออยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับว่าน้องไม้จะมาตอนไหนนะฮะหรือว่าหรือว่าจะมีใครมาแย่งน้องไม้ก่อนคิดติงจังเลยันนี้ซักฟองซักผก้านะ,นะครับพี่เอสวัสดีครับลูกศกแต่แฮปปี้เบิร์ดเดย์คีนะครับพี่เอครับ หลัทุ่มทุดีค่มนมหน่อยเหมือนรูปดิสเลยนะครับเดี๋ยวสงการไปทำบุญเผื่อนะครับขอทำบุญนะครับสงการนะครับยังไงวันนี้ แวะมาแป๊บนึ่งครับเพื่อหลายๆคนคิดถึงแล้วเดี๋ยวก็จะไปแลนะทุกคน,หนเหนื่อยไหมอะไรคุณมุกมันใช่คุณมุกจริงปะเนี่ยหลายทศวรรษมือกันที่เห็นค,นคุณมุกมาเม็นม่รทำมันชัว ครับเดี๋ยวผมได้ไปแล้วนะทุกคนยังไงวันนี้ก็ขอบคุณดีทุกคนครับนะามาไมาส่งจุ๊บให้ทุกคนหน่อยทุกคนเยอะจังส่งจุ๊บหน่อยออสวัสดีครับทุกคนครับบายไปแล้ว